สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีรถเก๋งนะครับราคาประหยัดมาแนะนำนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับ ราคาเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก วี วี ที ไอ นะครับ เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก อี นะครับผม ครับ รถสวยๆนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ เนี่ยมามาชมพร้อมๆกันนะครับ เป็นปี สองพันสี่ นะครับผม หนึ่งจุดหก นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ เติม อี ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้าห้า ได้นะครับตัวนี้ครับ ราคาประหยัดนะครับ แต่ได้รถสภาพ ดีคุ้มค่ามากๆนะครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับผมครับ ไม่ค่อยมีนะครับ สวยนะครับผมสวยเลย ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตรงนี้การันตีได้เลยนะครับผม สภาพขับทางไกลได้สบายๆนะครับ นี่ก็เพิ่งขับมาจากกรุงเทพนะครับผม ครับ โดยรวมสีบางนะครับ มีสีบางเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนครับ ตรงนี้การันตีได้เลยนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มนะครับ รุ่นนี้ทนทานมากนะครับ ขับดีมากๆด้วยนะครับผม ครับใครอยากได้รถประหยัดราคาประหยัดนะครับ มาชมนะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานก็จะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ลายไม้นะครับ ครับ ดูคอนโซลนะครับ สภาพสวยนะครับนี่ฮะสวยเลยนะฮะ เป็นแบบ แบบนิ่มนะครับนี่ฮะหนังยังสภาพดีนะฮะ พวงมาลัยครับ ผมไม่มีลอกนะครับ สภาพดีมากนะครับนี่ฮะ แค่หลักหมื่นนะครับ แต่ได้รถที่สภาพดีนะครับเนี่ย ครับ ลายไม้นะครับ รุ่นเดิมๆนะครับ น่าใช้นะครับเนี่ยเนี่ย ข้างในนะครับเบาะด้าน ข้างก็ยังสภาพดีนะฮะเนี่ยสภาพดีเลยนะ สวยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยสตาร์ทเลยนะ อ่าเนี่ยฮะ เครื่องยนต์ดีสตาร์ทติดง่ายนะครับผม แอร์เย็นนะครับนี่ครับ จะเปิดแอร์ให้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองกระจกนะครับ กระจกขึ้นลงได้ทุกบานนะครับเนี่ยฮะ ประหยัดฮะเนี่ยฮะ ครับ กระจกขึ้นลงได้ทุกบานนะฮะเนี่ยฮะกระจกข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับเนี่ยฮะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะเนี่ยยังสภาพดีนะครับ ระบบไฟต่างๆ ครับ เนี่ยเครื่องนิ่งนะครับผม มีประกันด้วยนะครับคันนี้ประกันรู้สึกจะชั้นสามนะครับ ถึงเดือนเดือนตุลาเลยนะครับ นะฮะดูเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับนะ ใช้งานคุ้มนะครับรุ่นนี้ ครับนะฮะเดี๋ยวผมพาดูทั้งสี่บานเลยนะครับ นะฮะ ยังแน่นนะครับลูกยางยังแน่นนะฮะสภาพดีครับ ใครจะว่ารถเก่าไม่ทนไม่ดีนะครับนี่คันนี้นะครับการันตีได้นะครับ นะฮะหลังเดิมนะครับนะฮะ หลังเดิมๆนะครับเนี่ยโลโก้ปั๊มนะครับยังเดิมดี นะครับน็อตไม่มีถอดนะครับ ก็จะมีลอกบ้างนะครับนี่ตรงนี้อาจจะมีสติกเกอร์ลอกนะครับแต่โดยรวมโครงสร้างเดิมๆนะฮะ มาดูข้างในนะฮะ อ่ายางอะไหล่นะครับมีนะครับ ครับเนี่ยซีลเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย บางๆไม่มีติดแก๊สนะครับนี่ตรงนี้ดูได้นะครับสภาพ สภาพหนังอ่าหุ้มยังยังสภาพดีนะฮะเนี่ยรองด้วย ถาดรองนะครับแถมให้ไปเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้ถอดไว้ แถมให้ไปเลย เนี่ย นี่หลังคานะครับเนี่ยสวยครับ สีแดงไม่ค่อยมีนะครับ ครับมีน้อยนะครับ ถ้าถ้ารถใหม่ก็สีแดงก็จะเป็นแบบเพิ่มเงินนะฮะ ครับพอมา ยุคปัจจุบันนะครับถ้าเป็นตัวท็อปนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ฮะ ยางดีนะครับยางดีทั้งสี่เส้นเลยนะครับ นะฮะดูให้ดูนะ ครับเดิมครับเดิมเลย เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวให้ดูก่อน นะฮะ สวยครับสวยเลยครับเนี่ย ครับเนี่ย แอร์เย็นฮะ เนี่ยดูน็อตนะต่างๆนะเดิมครับนะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาได้ดีมากๆนะครับ ภาษีนะครับเดือนกี่กานะครับปีหกเจ็ดเลยนะครับ นี่หลังคาครับ มาดูด้านหน้านะครับ ห้องเครื่องครับ ครับเครื่องดีครับผม นะฮะคานหน้าเดิมนะครับนะฮะ เครื่องเดินเรียบนะครับ เพจเพจศูนย์สี่นะครับเดิม เครื่องนิ่งนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เครื่องแน่นดีนะฮะ สำหรับท่านที่หาไว้ใช้งานนะครับ Corolla Altis นะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับ เจ้าของรถดูแลได้ดีมากๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับแบตเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับผมนะฮะแบตใหม่เลยนะครับคันนี้ครับ ช่วงล่างวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ อัพสบายนะครับคันนี้ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ขายเงินสดเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาคุยกันนะครับสวัสดีครับ